สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมสนครับสาระสนเทรดครับ วันนี้เป็นความตั้งใจของผมเองนะครับ ที่จะทำซีรีส์การสอนนะครับ เริ่มตั้งแต่ basic เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเทรดมาก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มกันนะครับ นับกันตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับว่าก่อนที่เราจะเทรดเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง จนไปถึง เราจะเริ่มเทรดจริงแล้วก็เทรดยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นซีรีส์นี้นะครับ ก็คือสอนมือใหม่ลงทุน Crypto นะครับ เริ่มจากศูนย์จนไปถึงเทรดเป็นครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มจากการที่ว่าเราจะเลือก Exchange ที่จะเทรดที่ไหนดีนะครับ โอเคครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องพิจารณานะครับในการเลือก Exchange นะครับ ผมสรุปมาให้แล้วเป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็คือ Exchange นั้นมีความปลอดภัยขนาดไหนนะครับ ได้รับความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเราอยู่ในประเทศไหนนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ในประเทศไทยนะครับ เราก็ต้องดูว่าได้รับการรับรองจาก กฎหมายของประเทศไทยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหากเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ อย่างน้อยก็จะมีกฎหมายมาคุ้มครองเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือปริมาณการซื้อขายนะครับ ว่า Exchange เหล่านั้นเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายเนี่ย volume ที่มากพอไหม ค่า spread นะครับ ที่แตกต่างห่างกันเยอะมากไหมนะครับ ผมอธิบายนิดนึงครับ ค่า spread ก็คือค่าที่ระหว่างคนที่ต้องการจะซื้อกับคนที่ต้องการจะขายเนี่ย มันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับ คนที่ต้องการจะซื้อก็คือหมายถึงว่าแถวแรกที่เป็น bid นะครับ คนยอมซื้อที่ราคาแพงที่สุดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แถวแรกของ offer คนยอมขายที่ราคาถูกที่สุดเนี่ยเท่าไหร่ 2 สิ่งนี้ถ้ามันแตกต่างกันมากๆ หมายถึงว่าถ้าเราซื้อ BTC ปุ๊บ แล้วเรามีความต้องการจะขายเลยนะครับ ซื้อปุ๊บขายเลยนั่นแปลว่าเราซื้อปุ๊บเราจะขาดทุนทันที เพราะว่า จุดที่เราซื้อกับจุดที่เราจะขายทันทีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันมีความห่างกันแล้วนะครับ สมมุติผมยอมซื้อ BTC ที่ 20,000 นะครับ ผมซื้อตรง offer ไปเลย ทีเนี้ยผมต้องการจะขายนะครับ ผมต้องการจะขาย ผมก็ต้องไปดูในแถวฝั่งซ้ายก็คือตัว bid นะครับ ตัว bid เนี่ย ผมซื้อที่ 20,000 แต่ว่าเขายอมซื้อกันที่แถวแรกสุดเนี่ยมันอาจจะแค่ 19,500 นะครับ แปลว่าผมซื้อ 20,000 ผมขาดทุนทันทีเลย ถ้าผมจะขายทันทีนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนต่างความห่าง gap ระหว่างตัวคนที่ยอมซื้อกับคนที่ยอมขายในแถวแรกตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราเรียกว่าค่า spread นะครับ ส่วน volume ก็คือปริมาณการซื้อขายนะครับ หากเรามีความต้องการจะซื้อหรือต้องการจะขายในจำนวนมากๆเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องยอมซื้อบนราคาที่สูงขึ้นมากนะครับ เพราะว่าพูดง่ายๆมีคนมายอมขายให้เราอ่ะน้อยนะครับ เราก็เลยต้องยอมซื้อบนราคาที่มันแพงขึ้น เพราะว่าจุดที่เขาตั้งออเดอร์ไว้มันเห็นเป็นจำนวนไม่เยอะนะครับ เหมือนกันกลับกันนะครับ หากเรามีความต้องการจะขายที่ไหนที่มีvolume การซื้อขายน้อยๆ มีการตั้งออเดอร์น้อยๆเงี้ย บางทีถ้าเราอยากจะขายทันทีนะครับพูดง่ายๆขายในราคา market ที่เขาซื้อขายกันเลยนะครับ เราก็ต้องไปดูในแถวที่เขามีการตั้งอยากจะซื้อไว้นะครับ เราอยากจะขายทันที เราก็ต้องยอมขายในราคาที่ถูกลงถูกลงถูกลงนะครับ ถ้าเราต้องมีความต้องการในการที่เราจะขายทันที หรือไม่เราก็ต้องไปตั้งจุดราคาที่เราอยากจะขายไว้ ซึ่งบางทีเนี่ยบาง exchange เนี่ย มีปริมาณการซื้อขายที่น้อย เราไปตั้งออเดอร์ไว้กว่าจะมีคนมาสนใจซื้อจนถึงออเดอร์เราเนี่ยบางทีมันต้องใช้เวลานานนะครับ ประมาณนี้ เรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของ Product นะครับ ความหลากหลายของ Product เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อย่างเช่นบาง Exchange มีแค่การซื้อขายแค่ Spot อย่างเดียวนะครับ บาง Exchange สามารถซื้อขายได้ทั้ง Spot ได้ทั้ง Future นะครับ บาง Exchange นะครับสามารถมี Product อื่นๆ อย่างเช่น การเอาไปออม การเอาไปลงทุนนะครับ อย่างพวกการ earn นะครับ การเอาไปฝากไว้นะครับ หรือการ staking นะครับ บาง Exchange เนี่ยอำนวยความสะดวกให้เราแบบนั้นนะครับ แล้วก็มีข้อมูลมีอะไรต่างๆ พร้อมเลยนะครับ บาง Exchange อาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณา Exchange ด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเนี่ย Exchange ใหญ่ๆนะครับ บางทีเราถือเหรียญบางเหรียญไว้นะครับ เหรียญนั้นมีการแจก AirDrop นะครับ บาง Exchange เราก็จะได้รับ AirDrop เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าบาง Exchange เนี่ยเราอาจจะต้องมีการโอนเหรียญไปเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าเรามีเหรียญนี้นะครับ แล้วก็เขาถึงจะค่อยแจก AirDrop เรานะครับ ความสะดวกสบายตรงนี้มันก็จะแตกต่างกันนะครับ ข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองใช้แล้ว Exchange ไหนที่เรารู้สึกว่ามันใช้งานง่ายนะครับ มันสะดวกสบายแล้วก็ หน้าตามันดูแบบใช้ไม่ยากนะครับ หาข้อมูลอะไรก็หาเจอ หานู่นหานี่อะไรก็หาเจออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับ อาจจะชอบแบบนี้แบบนั้นไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะให้พิจารณาก็คือ Exchange เหล่านั้นเนี่ยมีฟังก์ชันที่ให้ความสะดวกสบายกับเราหรือเปล่า อย่างเช่น ฟังก์ชันของการโอนเหรียญ ฟังก์ชันของการส่งเหรียญให้เพื่อน ฟังก์ชันอะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าถ้าเราใช้ Crypto จนคล่องในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีเรามีการโอน การย้าย การซื้อ การขาย แล้วก็บางครั้งเรามีการส่งต่อให้เพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้ด้วยเราก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ข้อที่ 5 ที่เพื่อนๆที่จะต้องพิจารณาเลยก็คือค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าธรรมเนียมในแต่ละ Exchange นั้นไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับ แน่นอนเราก็อยากได้ที่ที่คิดค่าธรรมเนียมเราถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างแต่ละที่ก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าแต่ละที่นั้นแตกต่างกันอย่างไรนะครับใน 5 ข้อนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือ Exchange ที่เป็น Exchange ไทยนะครับ แล้วก็ Exchange ต่างประเทศนะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆ 1 อย่างนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรจะทำก็คือเปิดทั้ง Exchange ไทย แล้วก็ Exchange ที่เป็น Exchange ต่างประเทศนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเปิดไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ส่วนเราจะเทรดที่ไหนก็เป็นเรื่องของเราอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราจะเปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยต้องมีทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับทำไมผมถึงแนะนำแบบนี้นะครับ เพราะว่า Exchange ต่างประเทศเนี่ยจะมีบางฟังก์ชันที่ Exchange ไทยทำไม่ได้นะครับ และไม่มีนะครับ ก็เป็นเรื่องของกฎหมายด้วยนะครับ การควบคุมของแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ถ้าเป็น Exchange ไทยนะครับ จะมีแค่การซื้อขายที่เราเรียกว่า Spot อย่างเดียวนะครับ แต่ว่า Exchange ต่างประเทศเนี่ยจะมีทั้ง Spot Future นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆด้วย อย่างเช่นการ Earn อย่างเช่นการ Staking นะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ โอเคครับ จากเหตุผลที่ผมพูดมาทั้ง 5 ข้อนะครับ ถ้าเป็น Exchange ไทยนะครับ ผมขอเลือกที่จะเทรดที่ Exchange Bitkub ครับ เนื่องด้วยนะครับ ผม concern เรื่องของปริมาณการซื้อขายมากที่สุดนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องของค่าธรรมเนียมมาก่อนนะครับ ผมก็เลยเลือก Exchange ที่มี volume ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ แต่ต้องพูดว่า Exchange อื่นๆก็สามารถเทรดได้นะครับ แต่ว่าผมเลือกในหลาย ๆ ส่วนรวมกันผมเลยเลือกที่นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ต่อไปเราจะไปพิจารณาที่จะเปิด Exchange ต่างประเทศด้วยนะครับ ผมยังใช้หลักเกณฑ์เหมือนกันนะครับ 5 ข้อนะครับ ที่จะพิจารณาการเปิด Exchange นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างกันระหว่าง Exchange นั้นๆนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ผมเข้ามาที่ Coin Market Cap นะครับ แน่นอนนะครับ ผมเข้าไปที่ตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ก็คือตัว Exchange นะครับ แล้วผมก็ลองเลือกอะไรดูสักนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นตัว Spot ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ที่ Coin Market Cap เนี่ยจะมีการรวบรวม Exchange นะครับ แล้วก็จะมีการจัดอันดับ Exchange ด้วยนะครับ ว่า Exchange ไหนมีคะแนน ranking อยู่สูงๆนะครับ นี่ Exchange Score นะครับ เขาคำนวณในหลาย ๆ ส่วนนะครับ ทั้งเรื่องปริมาณการซื้อขายด้วยตัว volume นะครับ แล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็ตัว Product นะครับ ถ้าเป็นการซื้อขาย Spot เนี่ยผมแนะนำว่าให้เลือกสัก Top 10 นะครับ ก็จะมีตัว Binance นะครับ ตัว FTX นะครับ Coinbase Kraken เนี่ยเราเทรดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นของอเมริกานะครับ มันจะเปิดบัญชีค่อนข้างยากนะครับ ที่ Gate นะครับ ที่ KuCoin นะครับ ที่ Gate กับ KuCoin เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะมีเหรียญเล็กๆนะครับ แล้วบางทีเนี่ยเขาจะไปเข้าตลาดพวกอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามีความต้องการอยากซื้อเหรียญเล็กๆ เหรียญ ICO เพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ที่ Gate ที่ KuCoin เนี่ยจะเป็นโอกาสในการซื้อขายแรกๆก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็น Derivative นะครับ Exchange ที่มีการให้เทรดนะครับในเรื่องของ Derivative ด้วยเนี่ยก็จะมีการจัดอันดับอยู่แบบประมาณนี้นะครับ ก็อันดับหนึ่งก็จะเป็น Binance นะครับ FTX OKX นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของ Derivative เนี่ยเราต้องดู Exchange ที่มีความสภาพคล่องค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ จากอันดับนี้นะครับ ผมก็จะเลือก Exchange มาก็คือตัว Binance นะครับ แล้วก็ OKX นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ความน่าเชื่อถือเราผ่านแล้ว เราถือว่า Exchange พวกเนี้ยน่าจะค่อนข้าง safe แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยหน่อยแหละ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ ความหลากหลายของตัว Product นะครับ โอเคครับ ที่ Binance เป็นยังไงบ้างนะครับ บริการของที่ Binance เนี่ยก็ค่อนข้างมีหลากหลายเลยนะครับ ทั้งเรื่องของ Spot นะครับ แล้วก็ Future ก็มีนะครับ แล้วก็มีบริการอะไรต่างๆ การซื้อขายนะครับ มี Decentralized Exchange ก็มีนะครับ Peer to Peer ก็มีนะครับ แล้วก็มีทั้ง staking นะครับ มีทั้งการ earn นะครับ บริการค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่ Binance นะครับ แล้วก็มี NFT มีแบบโอ้โหเยอะมากนะครับ เราก็สามารถซื้อขาย NFT บน Binance ก็มีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ OKX ครับ OKX มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ OKX support ภาษาไทยนะครับ นี่มีให้เลือกเป็นภาษาไทยเลยนะครับ ภาษาอังกฤษก็มีนะครับ ภาษาจีน ภาษาอะไรต่างๆ ก็มีนะครับ เพื่อนๆที่อยากจะได้เป็น เมนูเป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยครับ ก็ OKX ก็ถือว่า ใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ถ้าในเรื่องของการซื้อขายนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับซื้อทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ ก็มีครบหมดเลยนะครับ เรื่องของการเทรดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกลับมาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ถ้าเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับใน OKX ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ เรื่องของการเทรดนะครับ มีทั้ง Spot Future นะครับ Peer to Peer Trading ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค แล้วก็การ Saving นะครับ การ Staking นะครับ DeFi อะไรต่างๆ ก็มีนะครับ ก็ถือว่า Product ก็ค่อนข้างครอบคลุมหลากหลายไม่แพ้กันนะครับสำหรับที่ OKX นะครับ จุดต่อไปที่เราจะมาพิจารณากันจุดสำคัญก็คือ ตัว Spread แล้วก็ตัว Volume นะครับในการซื้อขายของ Exchange นะครับ ก็เราจะมาดูกันที่ตัว Spread ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าแถวแรกที่เขาซื้อกับแถวแรกที่เขาขายเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็คือแบบนี้ครับเป็นตลาดที่ค่อนข้าง Volume แล้วก็ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ประมาณนี้สำหรับ ค่า Spread ที่ Binance เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แหละนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปริมาณการซื้อขายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Binance เป็น Exchange อันดับหนึ่งนะครับ มีปริมาณการซื้อขายต่อวันนะ 24 ชั่วโมงนะครับ USDT ก็ในระดับ 3,900 เกือบเกือบ 4,000 ล้านเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ volume ถ้าเป็น BTC ก็ระดับเกือบ 200,000 BTC นะครับ ประมาณ 180,000นะครับ BTC ใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ส่วนออเดอร์ที่ตั้งไว้เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 0.1 BTC 0.003 0. อะไรเงี้ยครับ มีสูงสูงอยู่บ้างนะครับ ประมาณสักเนี่ยฮะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ1 BTC 0.4 0.3 BTC นะครับ ประมาณนี้ แต่เนื่องด้วยตรงเนี้ย ออเดอร์มันเป็นหลักทศนิยมนะครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างถี่มากนะครับสำหรับที่ Binance นะครับ ปริมาณการซื้อขายนะครับ ตัว volume ใช้ได้เลยครับผม โอเคครับ ผมมาดูที่ OKX นะครับ ประมาณนี้ OKX ครับ เรามาดูที่ค่า spread กัน โอ้ ค่า spread ค่อนข้างชิดกันมากเลยนะครับ เนี่ยครับค่า spread ถือว่าใกล้กันมากเลยนะครับ ห่างกันแค่หลักทศนิยมนะครับ แล้วก็ตัว volume ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัว volume เนี่ย โอ้โห ซื้อขายกันอยู่ที่ 0.04 0.02 0.2 นะครับ 2 BTC 1 BTC โอ้โห แบบปริมาณถือว่าซื้อขายได้ดีเลยครับ แล้วก็ปริมาณหมุนเวียนนะครับใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าสูงมากนะครับ ในระดับ 1,400 ล้านนะครับ US นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น volume สำหรับ BTC ก็ระดับแบบ 60,000 กว่าๆนะครับ อาจจะน้อยกว่าที่ Binance สักครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราเห็นจากค่า spread ตรงนี้ที่ OKX ถือว่าการซื้อขายเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องพิจารณานั้นก็คือค่าธรรมเนียมครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยผมจะดูเป็น 2 จุดนะครับ จุดแรกก็คือค่าธรรมเนียมการซื้อขายแบบ spot นะครับ เราจะเห็นเลยว่าถ้าจุดเริ่มต้นนะครับของ Binance จะอยู่ที่ 0.1 นะครับ ประมาณนี้สำหรับการซื้อขาย spot นะครับ ถ้าเป็นการซื้อขาย spot ของ OKX นะครับจะอยู่ที่ 0.08 นะครับ แล้วก็ 0.1 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น Maker จะถูกกว่านะครับ ก็คือเราตั้งออเดอร์ไว้นะครับ ประมาณนี้ Taker ก็คือเหมือนกับว่าเราซื้อที่ราคา Market นะครับ เขาจะเก็บค่าธรรมเนียมเราแพงกว่านะครับ ประมาณนี้ ที่ Binance นะครับ ค่าธรรมเนียมการเทรดฟิวเจอร์นะครับ จะอยู่ที่ 0.02 นะครับ กับ 0.04 นะครับ Maker กับ Taker นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ OKX เป็นยังไงบ้างนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น Maker จะอยู่ที่ 0.2 ถ้าเป็น Taker จะอยู่ที่ 0.05 นะครับ ก็ถือว่าแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แทบจะไม่ค่อยเห็นผลแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้แพงเหมือนกันนะครับสำหรับการเทรดฟิวเจอร์ที่ OKX ถ้าเราพิจารณาจากค่า fee นะครับ Exchange ที่นำในข้อนี้ก็คือที่ Binance นะครับ แล้วก็ Binance นะครับ มี BUSD ของเขาเองนะครับ ที่สามารถนำไปลดค่าธรรมเนียมได้ถ้าเราเทรดโดยใช้ BUSD นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ จากข้อมูลต่างๆที่เราดู Exchange ต่างประเทศกันนะครับ ผมขอเลือก 2 Exchange นี้ครับ ให้คะแนนพอๆกันเลยก็คือที่ Binance นะครับแล้วก็ที่ OKX นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมชอบทั้ง2ที่เลย เพราะฉะนั้นก็ถ้าเลือกไม่ได้ก็เปิดไว้ทั้ง2ที่เลยนะครับ เปิดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ เราอยากเทรดที่ไหนก็เทรดที่นั่นนะครับ ปริมาณการซื้อขายก็ถือว่าใช้ได้ทั้ง2ที่เลยนะครับ ความคล่องตัวนะครับ ประมาณนี้ อาจจะต้อง ลองใช้นะครับ แล้วเราชอบเครื่องมือความสะดวกสบายของที่ Exchange ไหนนะครับ ก็อาจจะใช้ Exchange นั้นเป็นหลักก็ได้นะครับ อีก Exchange ก็เอาไว้สำรองก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ คอนเทนต์ที่เอามาฝากเพื่อนๆวันนี้นะครับ จากข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุนนะครับ ก็เพื่อนๆเอาลองไปพิจารณาเองนะครับ เงินของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆต้องคิดเองนะครับว่าเราอยากจะเอาเงินของเราไปฝากใครไว้ที่ไหนนะครับ ต้องพูดว่า Crypto ที่เราโอนไปฝากกับ Exchange แล้วนั้น มันออกจากกระเป๋าเราไปแล้วนะครับ ถึงแม้กระเป๋าที่อยู่ที่ Exchange นั้นเราจะเป็นคนควบคุมก็ตามนะครับ แต่ว่าเราต้องโอน Crypto ของเราไปให้เขาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะ control ควบคุมอะไรก็ได้นะครับ ดังคำที่กล่าวไว้ว่า not your key not your coin นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพิจารณาให้ดีนะครับ มันไม่ใช่ key ของเราแล้วนะครับ เราส่งมอบ key ไปให้คนอื่นต่อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเชื่อถือเขาในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปเทรดที่ Exchange ไหนนะครับ อย่าเอาไข่ใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับ กระจายไว้หลาย ๆ Exchange ก็ได้ หรือแม้กระทั่งถ้าเราซื้อ Crypto เป็นแล้วนะครับ เราสามารถเอา Crypto ของเราไปเก็บใน Hardware Wallet นะครับ อันนั้นคือ key ของเราจริง ๆ นะครับ my key my coin จริง ๆ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอามาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีเรื่องดีๆมาฝากเพื่อนๆเสมอนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ